สวัสดีครับผมทีมงาน T.G Auto นะฮะวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะฮะ Honda CBR 650F 2017-2018 อัปเกรด projector นะครับ นะฮะ 2017-2018 เนี่ยโคมไฟหน้าเขาเป็นระบบ LED มาจากโรงงานนะครับ มาอัปเกรด projector ใหม่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ สวยงามครับ โอเคครับ เรามาดูวงแหวนกันนิดนึงฮะ สวิตช์ปิดเปิดเราแยกไว้ให้ลูกค้าแล้วท่านสามารถเลือกปิดเปิดได้นะ สวยงามนะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยเนาะ โอเค เพิ่มเติม Evil Eye ครับ ปิดเลยวงแหวน เป็นไงฮะ ลูกแก้วสีก็ไว้ถ่ายรูปนะฮะ ดูดันดีนะครับ ก็อยู่ที่ลูกค้าชอบนะ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ตอนถ่ายรูปนะฮะ ไว้ขี่ตอนโพเพนะครับ ถนนมีไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ไว้โชว์ได้นะครับ ปิด Evil เลยครับ เปิดวงแหวนครับ อ่ะสวิตช์ปิดเปิดเราแยกไว้ให้ลูกค้าเนาะอ่ะเปิดคู่กับ Evil เลยครับ แสงสีขาวมันจะกลบนิดนึงนะฮะ อาจจะประมาณนี้เนาะโอเค ขอฝากผลงานไว้ด้วยลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้เลยยินดีบริการอย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G Auto ไว้ผลงานอัปเกรดโปรเจคเตอร์มากมายเราท่านอยู่เลยที่นี่ที่เดียวนะ วันนี้ลาแล้วขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมสวัสดีครับ